ขอบคุณทุกๆแรงเชียร์แรงใจกับกราบสวัสดีเป็นบอกแก้นแฟนหมอลำพี่น้องทางชัยภูมิพี่น้องจากหลากหลายสถานที่พี่น้องจากหลากหลายชมรมเดินทางนะครับให้กำลังแรงใจแรงใจลูกหลานอีสานนครศิลป์ขอบคุณไปยังนะครับกิจกรรมดีๆงานดีๆสลับค่ำคืนวันนี้นะครับที่จัดในพี่น้องเดโมเดเซนกันสลับค่ำคืนวันนี้กันแล้วกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนหัวหน้าเดี๋ยวก่อน
เป็นยังครับ
เอาของมาฝากลืมลูกไว้บ่เนี่ย
ไฟล่ะ
ลูกเจ้า
ลูกจะได้นั้นมีเมียอยู่
แม่นว่า <laughs> อ่ะ
ผู้ใด
เดี๋ยวการเอาลูกหลานพี่น้องชัยภูมิมาฝากพี่ตอนน้อง
ฝากพี่ต้อนน้อง
แมน
ฝากจังไดหลังหันมันเต็มมือเถื่อนเบิดละเดี๋ยวนี้
เอากลับมาฝากว่าเบิ่งความสามารถสกอน
เบิ่งความสามารถ
น้องอันปัน
น้องอันปัน
นั่นจาก
สิมาเล่นตลกเตี่ย
โอกบลา
มาหยังสัน
กะสิมาร้องเพลงสู่พี่น้องฟังต่อลูกหลานพี่น้องชัยภูมิ
มาลองเพลงเอาให้น้องรายงานตัวกับพี่กับน้องสะก่อนนะครับสลับคำขึ้นมานี่โอ้
สั้นบ่ละสั้นบ่ลูก
<laughs> ให้โลบ่
<laughs> ตื่นเต้นเนาะ
เอารายงานตัวครับมีหลาหน่อยเฮา
ว่าต้องเก่งว่าต้องเก่ง
สวัสดีจ้า ชื่อเด็กหญิงอัญชลิตาสวัสดี ชื่อเล่นชื่อน้องอันปันค่ะ อายุ10 ปีค่ะ
อยู่บ้านใดอีหล่ะ
น้องสังจ้า
อยู่เนาะอยู่ไสเกาะ
บ้านไหนก็ลูก
น้องสังจ้า
อยู่ไสน้อพี่น้องมาบ่มื้อนี้ มื้อนี้อีหล่าสิมาร้องเพลงหยังสู่พี่สู่น้องฟังครับ
ฮักล้าที่ผาแต้มจ้ะ
ปาดโอ้ สำเนียงชัยภูมิกับคักที่หักล้าที่ผาแต้มมาสั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฝ่าร้องอย่าฝ่าร้อง
เป็นหยัง
ว่าท่านเดชร้องเพลงมันมีนั่นแหละเด้มีมาไล่เหรอเด้
ลูกหลานเจ้าของมากกับบ่ตบมือให้เนาะ
นี่
ตบมือในเปียง
พระ
<laughs>
แม่ยก
สิดัว
แม่หักมีแม่หักเหรอเด้
โอ้ยมันเป็นตะไปหอดรอดหอดปังบ่ได้กันแม่เดียวนี่
แม่เล่าเหมารถสามล้อมา
ผู้ใดนี่
<laughs> โอ้ย เศร้าเรียนตลกแล้วเศร้าง่อยได้แล้ว
อันนี้
มาจากไสเนี่ย
กำลังใจจากบอร์ดนะคะ
โอ้จากบอด
บอดอัด
บอร์ดโนด เดี๋ยว มันไม่มองไว้แม่ฮัดใส่หูเด้อ
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
ใส่กล่องแขน ใส่แขนนะลูกโอ้กำลังใจเลยหน่อยจากผู้บริหารหมอลำอีสานนครศิลป์เด้อลูกเด้อ
อันนี้ค่ายางแม่เอามาให้เด้อ
ฮะ
เอาเดี๋ยว
เดี๋ ยว
สายยางมาสำนีก็มีคายางสิเด้อเนี่ย
ไปบ่ได้ยางธรรมดาเด้
ยางจังไหน
ทั้งยางทั้งลอย
โอ้กำลังใจนะครับ
เอา อีลาน้อยเฮานะครับชีฝากความมนความสื่อในเบน้องฮักล่าที่ผาแต้มครับ
แสงตะเวนจ้าน้อยจันตา รับมือใหม่สุดหนาวฮักเฮาบอกคือเก่าแล้ว อายควงเขามา ยืนแอกท่าถ่ายรูปหวานแววน้องดอยเบิดใจย่านบ่เหลือแนววันอายนัดมา ผาแต้มบอกลาหา กัน
ปาด ซ่อนอ่อนซ่อนฮักล่าที่ผาแต้มจากน้องปันปันครับลูกหลานพี่น้องทั้งชัยภูมิเด้อ
อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามวิวงามงามเมื่อนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววาสาวคงเทียมมือนี้คนรักลา ยืนเทิงฟ้าเบิ่งแหงลาลอย ที่ไม่จอยบ่สมรอของตา คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยไปว่าเสียดังฟ้าเปลี่ยนสีบ่ร้องหอยสวยคอยน้ำตาย้อยบ่เป็นเด้อทาง ยืนคอยท่าเบิ่งวิ่งผาแสงขึ้นงำเด่นเห็นแนวปวดเจ้ามันราวอยู่ใจนั่นดองไว้มีไม่ควงแขนเอิ้นว่าแฟนวันกันเรื่องราคนมาท่าน้ำตาย้อยหลังผิดหวังหักลุมหมดสมนอหาแพง ตะวันแดงโผรักวันใหม่ ผาแต้มสดใส หมอกไหล งามตา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้หักได้ถ่ายรูปบ่เป็นตา ใจบ่มันแน่นคือสีแต้มผาก็ไม่มักหนาง่ายแต่นอใจชายหมดความหมายคือหมอกถึงแสงความหักโหดแหงมันลาลอยทั้งใจ ภาพเปลี่ยนสี3,000 ปีบ่เลือนหายแค่แต่คนบ่ทันดนก็เปลี่ยนไปเมืองทิวโค้งกันลาวใจน้ำตาไหลลงยาวยาว ลมหนาวกับหัวใจตึงลมหนาวกับหัวใจตึงนั่นความคิดถึงกระดึงอายบ่อยู่ทั้งผู้มันปวดเจ้าเจ้าหนาวอ่อนถึงใจกันมีคนกอดกันให้โลกเปิ้นหูยืนแค่คู่เซลฟี่วันจับอายใจดำช้ำช้ำลงได้ พอเห็นภาพบาดใจเจ็บหลายเด้อเด้อ เออเออเออ
เอาสวดแน่เปียง ขอบคุณทุกๆแรงแชร์แรงใจจากพี่จากน้องพี่น้องทั้งชัยภูมินะครับนี่คือลูกหลานทั้งพี่ทั้งน้องเด้อลูกหลานพี่น้องครับทั้งชัยภูมิขอขึ้นมารวมสนุกนำนะครับเวทีเฮาคือเวทีเปิดโอกาสนะครับให้พี่น้องเยาวชนคนรุ่นใหม่
แม่น
อันนี้คือหมอลำมิติใหม่ของคนรุ่นใหม่
ถือว่าสานฝันให้น้อง
ครับ
ได้ยินข่าวว่าเฮาสิได้เคยขึ้นเวทีนำดีใจว่าซั่นจนว่าสิให้พุ่นน่ะว่า
เอ้ยติลูกสาวหลาบอดโนด
เออ
เพราะว่าเพิ่นมีแต่ลูกชายในตอนนี้
เออ
นี่ได้เป็นลูกสาวหลาเพิ่นละได้บัด
ลูกเจ้าล่ะพุ่นน่ะบ่แม่
ลูกข่อยบ่ ใต้ละบัดนี้เมียข่อยอยู่ไส
จังหาเอาก็ได้เมียเอาลูกไว้ก่อน
เอ้ยพ่ออยากฟังอีกเพลงดึงแหม ห้อยใจบังไฟแสนเกินนิดเดียวดนตรีบ่ต้องดนตรีบ่ต้อง ให้น้องโชว์เสียง เกินห้อยใจบังไฟแสนให้พ่อฟังในลูก
สาวยโสธรใจหำหอนยืนน้ำตาไหลเคยเดินยังไงปีกายงานบุญบั้งไฟวิมานสวนเทนเงียนเบิ่งองค์นาคองค์ขันคากแต่บ่เห็นแฟนอยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟแสนตกลงดินแกน เด ใจ พังพัง
เนาะอ่อนซ่อนหลายบ่ต้องเป็นลูกพ่อนนท์ละเป็นลูกพ่อเจียมนี่ละซะ <laughs> เอานะครับขอบคุณหลายๆเด้อน้องบักมอนนอนนะครับสำหรับมื้อนี้ปากพี่ปากน้องปากลูกหลานพี่น้องทั้งชัยภูมิเนี่ยเด้อกับเอา
ประเด็นส่งต่อนะครับไอ้ทางM150เพิ่นจะมาจับแจกรางวัลให้พี่น้อง